สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับวันนี้เรากลับกันมาอีกครั้งกับการรีวิวการ์ตูนอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชมการ์ตูนนะครับ หรือว่าดูอนิเมะช่วงนี้จะรู้สึกว่ามันจะมีแนวหนึ่งที่เยอะมากๆในตอนนี้ใช่ไหมครับ นั่นก็คืออิเซไคหรือว่าการไปต่างโลกนะครับ แต่ว่าพล็อตที่มันมีมากพอๆกันนะครับ แล้วก็ไม่ต่างกันจากอิเซไคเลยนะครับ นั่นก็คือพล็อตตามหาตัวคนที่จะมาเป็นพระเจ้านั่นเองนะครับ ถ้าหากใครเคยดูการ์ตูนหรือว่าเคยอ่านการ์ตูนอย่าง Platinum End นะฮะ มารายนิกิเนี่ย สองสามเรื่องนี้นะครับ หรือว่าเรื่องอื่นๆที่มีพล็อตประมาณนี้นะฮะว่าตามหาตัวคนที่จะมาเป็นตัวแทนของพระเจ้านะครับ แข่งขัน Survival เพื่อที่จะได้เป็นพระเจ้าเนี่ย ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าก่อนหน้านี้นะฮะมันมีการ์ตูนแนวนี้นะฮะก่อนที่แนวนี้มันจะโด่งดังจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เป็นเรื่องแรกๆนะฮะในช่วงเวลานั้นที่ยังไม่ฮิตเท่ากับตอนนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องที่มีชื่อว่า The Law of Ueki นั่นเองนะครับ The Law of Ueki นะครับหรือว่าชื่อไทยว่าผ่ากฎอลเวงเนี่ยก็จะเป็นการ์ตูนนะครับในเครือนิตยสารโชเนนซันเดย์ของสำนักพิมพ์โชงะกุกังของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นผลงานของอาจารย์สึบาสะ ฟุคุจินะครับ มีทั้งหมดอ่าสิบหกเล่มจบนะฮะ อันนี้ก็จะยังมีภาคใหม่ที่ต่อมาอีกอันนึงนะครับ ที่ชื่อว่าผ่ากฎอลเวงพลัสด้วยนะครับ ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยโดยค่ายวิบูลย์กิจนะครับ หรือว่าค่ายกันศาสตร์แดงของเรานะ ถ้าเกิดว่าใครจะไปหาอ่านเรื่องนี้ผมแนะนำว่าให้ซื้อทั้งสองภาคนะครับ เนื้อเรื่องต่อกันนั่นเองนะครับ ผ่ากฎอลเวงนะครับ หรือว่า The Law of Ueki นะครับ ก็ได้ถูกสร้างเป็นอนิเมะที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ แล้วก็มีการเอามาฉายในประเทศไทยนะครับ แต่จะใช้ชื่ออีกชื่อว่าแสบซ่าผ่ากฎเทพนั่นเองนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้นะครับก็จะกล่าวถึงนายอุเอคิโคสุเกะนะครับ เด็กหนุ่มมัธยมปลายนะฮะ ซึ่งได้รับพลังพิเศษมาจากโทคิโคบายาชินะครับ หรือก็คือตัวแทนคนหนึ่งในการที่สมัครลงชิงตำแหน่งพระเจ้านั่นเองนะครับ โทคิโคบายาชิเนี่ยก็จะเป็นคุณครูประจำชั้นของอุเอคิโคสุเกะนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้มอบพลังส่วนหนึ่งของเขาให้กับอุเอคิไปนะครับ นั่นก็คือ การเปลี่ยนขยะให้เป็นต้นไม้นั่นเองนะครับ ในอดีตก็คือประมาณว่าโทคิเนี่ยเขากำลังหาเด็กหนุ่มมัธยมปลายนะครับ ที่จะเป็นตัวแทน เข้าต่อสู้เพื่อสนับสนุนเขาให้กลายเป็นพระเจ้านะครับ ซึ่งการสมัครเป็นพระเจ้าเนี้ยก็จะมีเด็กๆทั้ง หนึ่งร้อย คนและก็ หนึ่งร้อย ตัวแทนนะครับ มาเข้าแข่งขันทัวร์นาเมนต์ เพื่อชิงหาคนที่จะเป็นพระเจ้านั่นเองนะครับ แต่ว่าโทคิเนี่ยเขาเข้าไปแนะนำตัวกับไออุเอคินะฮะ แล้วก็พยายามนำเสนอ สิ่งต่างๆมากมาย ว่าสนใจอยากจะมาเป็นตัวแทนของเขาไหมอะไรแบบนี้นะครับ ทั้งยังมอบพลัง ให้นะฮะ แต่ว่าไอตัวอุเอคิเนี่ยกลับไม่สนใจในตอนแรกนะฮะ เขาก็พยายามโชว์เก่านะฮะ โดยการทำลายต้นมงต้นไม้โชว์นะฮะ โทคิก็ นำเสนอเต็มที่อย่างสุดเลยนะครับ แต่ว่าไอตัวโอเคเองเนี่ยเขากลับ ไม่ได้รู้สึกว่าอยากได้หรือว่าว้าวอะไรนะฮะ เขาก็คิดว่าเป็นเรื่องน่ารำคาญ วันวันหนึ่งของเขาแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนรักต้นไม้มาก แล้วพอเห็นต้นไม้เนี่ยถูกตัดขาด ถูกทำลายไปต่อหน้าต่อตาแบบนั้นนะครับ เขาก็เลย บอกกับโทคิว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมีพลังที่ จะทำให้ต้นไม้เนี่ยมันโตขึ้นมาบ้างหรือไม่นะฮะ เขาก็แนะนำ พลังพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนขยะเป็นต้นไม้ให้กับอุเอคินั่นเองนะครับ อุเอคิเขาก็ดีใจที่ต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยได้เติบโตขึ้นมาอย่างเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็ ไม่ได้สนใจโทคิอีกเลยนะครับ ก็เดิน สะบัดตูดสะบัดบ๊อบหนีหายไปเลยนะครับ จนมารู้ตัวอีกทีนะฮะ ก็ทราบว่าไอตัว อุเอคินะฮะกับโทบายาชิโทกิเนี่ยเขาก็อยู่โรงเรียนเดียวกันเป็นอาจารย์เป็นคุณครูนะฮะ ด้วยความที่ไอ้พระเอกมีพลังนี้อยู่กับตัวนะครับ เขาก็จะใช้พลังเนี้ยในการ ปลูกต้นไม้รักษาต้นไม้อะไรพวกนี้อย่างเต็มที่นะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนรักต้นไม้ทำความสะอาด ในพื้นที่ต่างๆนะครับ แต่จะมีคนคอยมาหาเรื่องของเขานะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยก็เป็นคนที่สู้เก่งประมาณหนึ่งนะครับ ใครมาหาเรื่องเนี่ยเขาก็ตอบโต้ไปโดยการใช้พลังนะครับ แต่ว่าการใช้พลังที่ว่าเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไปทำอะไรนอกเหนือจากการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์แล้วเอาไปทำร้ายคนอื่นนะครับ ไซหนึ่งอย่างนะครับ ก็จะหายไป ไซในที่นี้ก็คือ หมายถึงความสามารถที่ติดตัวเรามาแต่กำเนิดนะครับ อย่างหนึ่งเนี่ย ก็อาจจะหายไปทันทีที่เขาเอาพลังพิเศษเนี่ยไปทำร้ายคนอื่นนั่นเองนะครับ เขาก็บังเอิญเนี่ยไปทำร้ายคนอื่นในตอนต้นเรื่องนะครับ ก็เลยทำให้ไซแห่งความเนื้อหอม ต่อผู้หญิงเนี่ยหายไปก็คือความสามารถในการดึงดูดเพศตรงข้ามเนี่ยหายไปทำให้ผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยชอบ เขามากเท่าไหร่นะครับ และถ้าเขายิ่งใช้พลังอะไรพวกนี้มากขึ้นเท่าไหร่โดยการทำร้ายคนอื่นที่ มีเงื่อนไขตรงเนี้ย ใส่แต่ละอย่างเขาก็จะค่อยๆหายไปจนตัวเขาหายไป ในที่สุดนั่นเองนะครับ แล้วมันก็ยังมีของรางวัลนะฮะสำหรับใครที่ได้เป็นพระเจ้าในส่วนเนี้ย อยู่ๆจะให้เด็กม.ปลายมาสู้กันเป็นตัวแทนให้เขาไปสู้นะครับ และไอ้ตัวแทนนี่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มีรางวัลอะไรให้เนี่ย เด็กที่ไหนอยากจะไปสู้ใช่ไหมครับ เขาก็เลยมีรางวัลให้หนึ่งรางวัลนะครับ นั่นก็คือไซแห่งความว่างเปล่านั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับ จนชนะได้เป็นตัวแทนคนสุดท้ายของการเป็นพระเจ้าเนี่ย เขาก็จะได้รับไซแห่งความว่างเปล่าก็คือ อารมณ์ประมาณว่า ให้เช็คแต่ยังไม่ได้ใส่เงินนะฮะ ปล่อยเปล่าไว้ให้คนที่อยากได้เงินเท่าไหร่ไปใส่เอาเอง ประมาณนี้นะครับ ใส่แห่งความว่างเปล่าก็คือ เราสามารถกำหนดได้ว่าเราอยากจะได้ความสามารถอะไรนะฮะ โดยการ ที่ว่าเลือกได้นั่นเองนะฮะ ใครที่ได้การชนะอยู่บนจุดสูงสุดก็จะได้ใส่แห่งความว่างเปล่านี้ไปนะครับ แต่ว่ามันก็มีกรณีที่ ตัวแทนอย่างโทคิเนี่ยครับก็กำลังเป็นกังวลอยู่นั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ คนชั่ว ก็มีโอกาสที่จะได้ใส่แห่งความว่างเปล่านี้ไปด้วยนะครับ ทำให้เขากังวลอย่างมากว่าคนที่ไม่ดีจะได้มันไปนะครับ เพราะว่ามันไม่มีกฎข้อไหนที่จะมาห้ามไม่ให้คนชนะได้ไปนั่นเองนะครับ เขาก็เลยจึงเลือกตัวแทนของอุยคินะครับ ที่เขารู้สึกว่า อุยคิเนี่ยเป็นคนรักความสงบรัก เพื่อนพ้องรักเพื่อนมนุษย์นะครับ มีน้ำใจมีคุณธรรมอะไรประมาณนี้นะฮะ ให้กับอุยคิ นั่นเองนะครับ แล้วมันก็กลายเป็นทัวร์นาเมนต์ดุเดือดในการต่อสู้เพื่อ จะสรรหาคนที่จะเป็นพระเจ้านั่นเองนะครับ เนื้อเรื่องคร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ เขาก็จะต้องฝ่าฟัน ไปกับศัตรูที่ยากลำบากมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ การที่เขาจะใช้พลังได้เนี่ย เขาก็ต้องใช้สองมือประกบกันนะครับ เราเปลี่ยนขยะให้กลายเป็น ต้นไม้นั่นเองนะครับ ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้พระเอกมันก็จะมีพัฒนาการต่างๆ พลังที่เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปหาอ่านกับเรื่องนี้ได้นะครับ ผมจำได้ว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างสนุกมากๆเลยทีเดียวในสมัยนั้นนะ แต่ว่ามันอาจจะเก่า สักนิดหนึ่งนะครับ ใครไม่ชอบการ์ตูนเก่า นะฮะ ก็อาจจะ แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนนะฮะ ก็ลองไปหาดูได้นะครับ กับ Ueki นะฮะ The Law of Ueki นะฮะ ผ่ากฎอลเวง นั่นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ